พี่น้องครับ
เขตอภัยทานห้ามตก
มาฮอดแล้วทีนี้ครับ มาข้างวัดทุ่งสนุ่น นี่ครับ
เข้าทางใดบ่
นั่นน่ะปากทางเขาอยู่
เดี๋ยวเบิ่ง
นี่คันนี้ก็ตีไฟผ่าหมากหัวตะมาฮอดมั้งนี่
แม่น
เนี่ย4047เนี่ย พักหม่องเดียวกันเมื่อคืนเนี่ย เพิ่งมาฮอดตัวเนี่ย เสียงอีสาน ครับ แม่นหยังนี่เพชรหยังนี่ คือมีป้ายงามแท้
หลวงพ่อเพชร
คือจั่งสิหมอลำคณะหยังน้อยเนาะ
ไปเลย
ชมดอกคูณบันเทิงศิลป์วันที่3 มกรา
มาลำดีบ่ดอกคูณก็ได้
วันที่1 มกราเสอะหยัง
คณะชัยณรงค์ยอดรักลิเก
กลางคืน ครับ ดอกคูณบันเทิงศิลป์ อันนี้ คือเป็นเละๆจั่งซี้
อิหยังบุนะ อิหยังก็หัวก็มาเนาะ หาหม้องนอนบ่มีเด้คันสภาพนี้มัน
แดด
ซ่องนี่มันลงไปได้บ่รึบ่ไปจอดพี้แล้วเนาะย่างเข้าไปก่อน
ปีชาหยังนี่ตัวแทนจำหน่าย เขาก็จอดนอกพี่แหล้ว
ย่างเข้าไปเอาติ ฮอดเวลาย่างเข้าไปโลดติ
แม่นครับ ทางนี้มันเป็นทางรถแล่นบ่เกี่ยวมันเป็นคลอง เราลองวนเข้าไปเบิ่งเราวนออกมา <laughs> นี่ครับเสียงอีสาน โอ
โอ้
้
ยเป็นหยังล่ะ
บัตรอันนี้ พ่นปิดไว้
แหมผมก็บ่ลง โอ้
นี่ครับเสียงอีสาน กำลังตอกหลักว่างผัง โอ้ จอดแถวพี่เหรอเนี่ยมันมา
ย่างไปเอาเนาะ มันบ่ไหวแหม
จอดทั้งที่ย่างไปเอามันบ่
อันไหนวะครับ อ๋อครับผมบ่ได้เข้ามาผมมาซองเบิ่งซื่อ <laughs> ไม่ใช่ปล่อยไฟ
ปล่อยไฟครับปล่อยไฟ
<laughs> ปล่อยเจ้าว่าเจ้าให้ข้อยเป็นหยังข้อยก็เป็น
โอ้ย โอ้ยปล่อยไฟพะนะ
มันสิแม่นตั่ว
โอ้ยเนาะบัดพอปล่อยไฟลูกแพ้ลูกแพ้
มันสิเอาจั่งใดกันแท้ติ
เออ
สิตั้งร้าน เออ ดีแล้วล่ะหมู่เจ้าตั้งร้าน
ตั้งรถสิ
เออข้อยสิได้ได้เงิน
เอาบอกมึงไปพักบริการนะเอิ้นนั่นน่ะ เนี่ยบ่งันเปิดกระจกโพมึงเข้าอยู่น่ะไปให้ได้มึงพักไปได้มึงพักไปกันนะ
แล้วว่าบ่
นั่นละถามมึง
<laughs> <laughs> โอ้ท่านหัวคือกัน
นั่น
พูดละทั้งพูดละ
ไปหาไป
มา ตลาดสิไว้ก่อน <laughs>
<laughs> โอ้ นี่แหละครับหูหมองเราที่นี่กะ กลับไปหาหมองพักเราหมองงีบด้วยนี่เห็นปะ
แม่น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 
นะครับ
ปล่อยไฟบ่ปกติเอาเจ้าให้
ไปฟ้าโอ้
เจ้าคอยเป็นหยังคอยก็เป็นผู้นั้น
ไป เป็นได้หมดแล้วที
เอิ้นเลยว่าซั่น
ไปสิไปเป่าให้ออกไปก่อนไป
เออก็สิไปอยู่รถแล้วอยู่สิไปจั่งใดติ
ไม่ยังไง
ใส่ละ ออกไปนี่ได้บ่เนี่ยได้คือกันเนาะ
หูมองแล้วที่นี่ก็ ยูเทิร์น หาที่พัก
โอ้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 
อันนี้ก็สิเป็นชนบทอยู่เนาะ
ยังนอกอยู่
เมืองนอก แบบว่าหมายว่าผู้คนก็สิหลายก็อยู่หม้องซุหม้องอยู่ดอก
ว่าบ่เนี่ย
มันสิหมู่บ้านแตกมาอีกนะ
เฮาคิดว่าอยู่แต่ว่ามันบ่เป็นตามความคิดเฮาก็มีหาเที่ย <laughs> หาเที่ย 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแตกวื่นๆมาพอแต่4 ทุ่มขึ้นเท่านั้น มิดจีรีบัด จอดพี้แล้วย่างข้ามไปเอาเนาะ
ครับ
แม่นบ่ยะ
แม่นครับ ปื๊ด
บ่ยากเดะล่ะเรา
ไทรงาม
นี่เด้อิหยัง ข้าวขาหมูข้าวหมูดำหมูแดงมีหมด
เซเว่นมีบ่แถวนี้
มีพู้นล่ะทางหน้า เป็นไปบ่ได้บ่มีเซเว่นอยู่แถว
พู้นเด้ ปตท.
นั้น
ประกาศแล้ว
เอ้า
อ๋อ คนเว้าก็ต้องเว้าแบบฮึกเหิมเลยเนาะ
แม่นสิไปปล่อยแบบยอดไผ่ปล่อยลูกแพรจั่งใดเนาะผู้เพื่อนลูกแพรบ่ได้
พบกับลูกนักร้องของแท้พบกับลูกแพร อุไรพร
<laughs> โอ้
โอ้ยก็เหมือนมันต้องคือจังพ่อใหญ่อั่นแสนรักอะเนาะ
แม่นเสียงปรบมือ
เขา เสียงปรบมือดังๆกับ พระเอกของแท้
ลูกแพร
ลูกแพรอุไรพรพรสิได้แม่นี่พบกับพระเอกของแท้ลูกแพรอุไรพรครับ
อุไรพร มันนักร้องบ่มีชื่อแน่ล่ะตายอากลากเลย นี่ถือว่าเขาอันน่ะ
โอ้ยมันสิประกาศไหม
เพราะว่าแต่ว่าเรากระตุ้นหน่อยหวัดดีครับหวัดดีครับนั่นนะมันก็เลยเป็นอิหยังที่แบบว่า
เออ นั่นขึ้นมาเนี่ย
อืม
อันนี้ บัดนี้เว้าทุกเที่ยวรถมาโอ้ย ไปฝึกวิธีการเว้าใหม่เนี่ยเขาก็สิว่าเขาบ่แม่นโฆษกนั่นล่ะ
เออมันก็สิว่าจั่งซั้น
ย่างหาหยัง ไปหาหม้องพักเรา ปองไหนน้อเนี่ยโซ่งใดน้ออยู่โซ่งใดน่ะ
สนได้ติ
อยู่ส้นใดน้อเนาะเลี้ยวหาป้ายอยู่นี่
ผ่านมาแล้วมันก็ไกลอยู่
ไกลครับ
บ่มีคันบ่มีอยู่นี่ก็ต้องกลับไปพู้นล่ะหม้อง
น่าจะมี ข้างในล่ะ
โอ้ยบ่มาลงเดือนพี่เว้ย
น้อยอยู่ บ่มีหม้องจอดรถ
การไฟฟ้าส่วนโอมีห้วยคือบ่มีนะ
พบกับพระเอกของแท้ลูกแพรอุไรพร <laughs> หมดอารมณ์สิร้องเล่นบ่
เออบ่ร้องได้อยู่แต่
ใครตัวบ่ขึ้นสวัสดีครับคิดถึงที่รักปากน้ำโพ <laughs> ตามเขาไปเลยนะ
มันก็คันสิตื่นเต้นกว่านี้
เออ
ได้บ่นะก็ถามมันก็อยากถามอยู่
<laughs>
โอ้ยบ่มีหม้องแหแถวนี้
นี่เอารถมันสิออกแค่ชานเมืองหน่อยหนึ่ง
บ่มีดอกหมดแล้ว
แม่นบ่ต้องเลี้ยวขวาเนาะ
แม่น แม่น เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายฟังพุ่นเราเลี้ยวซ้าย
ซ้ายแต่ว่ามีอยู่สวนพู้นล่ะที่เห็นไปพู้นก็ได้ไปบ่ไกลดอกประมาณ3
ลองไปจั่งนี้จักหน่อยเบิ่ง น้อยเดียวออกไปจักโลหนึ่งนี่ ก็กลับ มันกลับไปไกลอยู่เดะ
4 โล จากนี้ไป เอาไปเบิ่งซ้ายนี่ก่อนก็ได้บึงสามัคคีก็ต่างหากบึงสามพันก็ต่าง
เลี้ยวซ้ายลองดูลองเลี้ยวซ้ายดูนะครับ
สัมพันธ์
ไปดูทางนี้ว่าจะมีรีสอร์ทผู้ใดน่ะคือป๊า
โอ้ หนึ่งลุงที่ว่าตัวนี้
ด มาตาแม่นมาเคิกๆนั่นบ่หนึ่งลุงที่ว่าตัวนี้
หนึ่ง เออ
หน่วยศิลป์ตัวนี้ปาดโธ
กินลอยกระท่งโอ้ยผ่านมาแล้ว
พิน ป้ายใหญ่กว่าเจ้าอาวาสอยู่
แต่ยังซุมน้อยก็ยังมี
ไม่ยังเนี่ย 88อ่ะ58อ่ะไม่ยัง
ใส่ นี่เด้ร้านเมียเจ้อิหยัง ปวดขี้ก็ปวดบัด คือบ่ ข้าวต้มพะนะ
ปวดรถแห่
บ่แม่น โอ้วัดธรรมอิหยัง โอ้โอ้เออเออเออ
โอ้ เงือดไหล
โอ้ย
อำเภอนี้ไม่มีรีสอร์ท
นอนวัด
ไปสิบ่ได้นอนวัดซะบ่ได้ที่นี่ ไป ที่นี่จั่งใดล่ะที่นี่
นอนวัด
นอนปั๊มไปจั่งซั้นล่ะ ซ้ายเลี้ยวซ้ายนะครับ กลับไปที่เดิมที่มองขี่ผ่านมาเห็นรีสอร์ทอยู่นั่นบ่
แม่
กลับไปที่เดิมนะครับ คนน่ะป้ายเมืองเกิ้งเลยโอ้ป้ายใหญ่กว่าเจ้าอาวาสวัดว่ะ หนึ่งลุงที่ว่า คนน่ะ
เพลงหยังหนึ่งลุงที่ว่าสรุปบ่
สรุป
ยังบ่ได้แต่ง
รอหน้าปัง มองพักไม่รถนะท่านเนี่ย
แม่
นี่นะครับที่พักไอ้ที่แสดงคืนนี้ เสียงอีสาน เราก็จะไปหาที่พัก กันนั่นดิโอแมนเคอรี่ตอน ไปเบิ่งหม่องพักก่อนพี่น้อง แวะมาเราไป
มัวตาดีคือกันล่ะติ
บ้านดอกเหลืองเขากับบ้านน้ำหม่องเดียวกันกับเขานี่แหม
แม่นบ่ ผมบ่ได้โอ้รีสอร์ทเพิ่นชื่อบ้านดอกเหลือง
บ้านดอกเหลือง
เออว่ากันจั่งซั้น
รีสอร์ทบ้านดอกเหลืองอะนะ
บ้านดอกมะกา บ่ต้องส่งแล้วต้นเอ้ยติ ฮอดแล้ว
นี่มันบ่แม่น
ฮอดแล้วติ บ่ทันเห็นดอกบ้านดอกเหลือง แต่ว่านี่ก็มีแต่ดอกเหลืองหมดเดะล่ะ
แม่นครับดอกเหลืองดอกหยัง
ดอกดาวเรือง
โอ้นี่บ้านพักข้าราชการ แม่นหยังนี่
นี่ล่ะบ้านดอกเหลือง
บ้านพักดอกเหลือง แม่นเห็นรถนาน <laughs> ส่ง location ไม่แน่ติโทษนะ <laughs> ส่ง location ไม่แน่เนี่ย <laughs> หัวแอ๊กแอ๊ก <laughs>
เขาลงแล้วตัวนี้
โอ้ย เล็บผมสิส่ง location ให้ดอกครับจริง ฮะ
ผมมีครูเหมือนแล้ว
บ่
มีแต่เดียวเหรอ
มีเดียว นี่สามห้องเอาวะ
เอาพ่อต้องผมนอนวัดผม
พระรามหลวงรีสอร์ทพระรามหลวงรีสอร์ท
โอ้โห
วันนี้มันจะมานอนวัดวันน้องตังงู
ไกลโพด บ่ได้ปรับปรุงแล้วเดี๋ยว
ไป มาไปหลวงปู่อยู่หนึ่งคือไหวหลวงปู่
เอาพอนี้ก็เอาวะเดี๋ยว
ถึงแล้วครับ
รถให้น้อยเหลือ200
บ้านพักดอกเหลืองบ้านพักดอกเหลืองครับถึงแล้วเด้อพี่น้องเด้อฮอดหม่องพักหม่องอยู่แล้วครับ
ไป ก็เป็นชั่วโมงแล้ว
อันนี้เพิ่นห้องนึง อันนี้ห้องนึง
อืม
ห้องไหนล่ะห้องผมอยู่ไหนนี่
ห้องเดียวอยู่ไหน
ห้องเดียว ไปโอเคไปเจ้าบาทต้นเจ้าบาท
เจ้าบาท400ห้องเดียว ลดให้อีกหน่อยดิ
499นะ <laughs> โอเคครับถึงแล้วครับ
อยู่ห้องไหนห้องนี้เรียกเกียร์ห้องนี้เหรอ
แล้วผู้สาว
นี่
โอ้ยจึง
นี่นาเงินนา ปากเซ่น่ะ
โอ้ บ้านพักดอกเหลืองครับ ฮอดจุดหมายปลายทางแล้วเด้อพี่น้องครับ
เรียนแม่แหละเนาะเป็นกันเองนี่เนาะ ใช่ใช่ เย็นนี้ไปดูหมอลำแม่ไปดูหมอลำแม่